ในอนิเมะตอนล่าสุดคุณอาเรียที่ปกติจะซินเดเระกลับอ่อยใส่มาซาจิกะหนักมาก จากสาวซึนไงกลายเป็นสาวใจกล้าได้ขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังเอง ถ้าจะให้สรุปแบบเร็วๆก็คือ คุณอาเรียมันจะเก็บความรู้สึกไม่อยู่ในตอนที่มาซาจิกะทำตัวดีกับเธอ จนเผลอทำไปแบบไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างจำตอนที่อาเรียเนี่ยไปลองชุดให้มาซาจิกะดูได้หรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยเธอกะจะแกล้งพระเอก แต่มาซาจิกะเนี่ยดันชมเธอว่าสวยแบบตรงๆจนทำให้เธอดีใจมากๆ จนสติหลุดถึงขั้นที่อยากจะใส่ชุดว่าวิวให้มาซาจิกะดูเลย ซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยนางไม่กล้าทำอะไรแบบนี้แน่ อีกอย่างก็ตอนที่มาซาจิกะเนี่ยบอกว่าจะสนับสนุนอาเรียเป็นประธานนักเรียน แถมยังไปส่งเธอถึงหน้าที่พัก สุดท้ายเนี่ยเธอก็เผลอจุ๊บแก้มมาซาจิกะไปทีหนึ่ง แล้วก็มาเขินทีหลังในห้องนอนตัวเอง ส่วนเหตุผลในตอนล่าสุดเนี่ยก็เพราะว่าได้มาฉลองวันเกิดกับมาซาจิกะ แถมยังไปกันแค่สองคน จนถือว่าเป็นเดทแรกในชีวิตเธออีกต่างหากทำให้ความรักในใจเนี่ยมันเก็บเอาไว้ไม่อยู่ เลยแสดงอาการเตาะมาซาจิกะออกมาแบบตรงๆ ถึงขั้นไม่พูดรัสเซียกันแล้วแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นมันตรงๆเนี่ยแหละ เล่นเอาพระเอกของเราเนี่ยถึงก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียว